กันนอนมันกันนอนของกูไอ้มาจอก
กันนอนมันกันนอนหนังกู มันกันนอนหนังกู <laughs> ปีใจยินดีที่ปีผดเอ ซีบ่มีไอปีอยู่หอยตัวนี้เหมือนนางแวนฟ้าก็ได้ชี้มันเกี่ยวเหิน
ใจได้ใจได้
ไอปีไอปีปิ้นกุนเพื่อชีวิตเอไอปีเปิ้นว่าอีได้หูบุญกุนอันเปิ้นเกยตนจอยเฮานั่นไอปีเอได้เอาเนื้อตัวเอตอบบุญกุนปี
เอ๊ะ เบาเบาเบาเมลงฟังข่อยว่ากันแน่
ไอปีปิ้นกุนผดชีวิตเอบ่ใจอ่ะ
บ่ บ่ตอบเอินบ่ตอบเอิน
ไอปีเอได้ตอบบุญกุนปีอยู่แลเอได้เอาเนื้อตัวเอตอบบุญกุนปี
บ่ใจ บ่ใจแกได้พี่กูยิงตัวดีนี่ตอบบุญกุลก็ได้อยู่แด้หน้าตามันไม่ลงมันนี่นี่บ่ใจตอบบุญเอินอันนี้ปิ้นตอบบาปตอบตัวได้เนอ
เออ เบาได้แหละไอปีเอได้ตอบบุญกุนปีเตเตแหละ
เบาเออเบาเอินไม่ลง บุญมันนี่ข่อยเบาเอินปล่อยว่างข่อยเนาะข่อยได้ปอกไปเมเมลงปล่อยว่างข่อยไปไหนว่างเนาะ
ไอปีหือเอตอบบุญกุนปีเนาะ ปอเมเอสอนเอได้เอกันพบซอยเอนี่เอได้ตอบบุญกุนมาแหละไอปี
ว่างเนาะให้เมลง
ไอปีก็หือเอตอบบุญกุนปีเนาะว่าเอใครตอบบุญกุนปีเอ
เมลง เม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 ลง โอดเอากำหนึ่งกันแน่อีต่อเตีย
เฮ็ดหือก็เอได้ตอบบุญกุนปีแหละ
เมเมลงถามวุน้อยหนึ่งเนอะถามวุน้อยหนึ่งถามวุน้อย สหายสหายเอ้ยมามามาตื่นมาตื่นมาเออรู้มารู้มาสหายเอ้ยอันเตเจ้าเนี่ยเขาสมาแล้วเนอะพี่เตข่อยบดีเมื่อเตเจ้ามึงคาจินต่อกว่าเออใจแหละสหายเอ้ยข่อยยังมีเวการกันนี่เนอะการอันเตเจ้านี่เฮ็ดต่อไปแถงแล้วเนอะสมาเนอะสมาเนอะปีปีปีใจแม่นข่อยยินดีปีใจคาจินต่อข่อยกำหนึ่งอันเมเตเจ้านั้นบ่จะข่อยกันมันปิ้นมันการข่อยกำแล้วยา ฮะ
ปีใจต่างสองเอนี่ที่ปอกไปหนังไผเตีย
สหายอันก็อีดอ มึงดีดกูกำหนึ่งกูดีดมึงกำหนึ่งเนอหนึ่งสองสามไอ้ยา